จากพ่อจ๋าแม่จ๋าแก่พอดีฝรั่งด่าง <laughs> ว่าจะเก็บไว้ให้หลานเก็บซะหน่อย ลูกใหญ่ ใหญ่กว่านี้ได้อีกนะ ถ้าเราห่ออ่ะ อันนี้ไม่ได้ห่อนะ กระถางก็มีผลนะ ใส่เข่งใหญ่ต้นใหญ่งามดีจังเลยเห็นไหม เนี่ยดูนะ สมบูรณ์กว่ากันเยอะเลยดูยอดเนี่ย ต้นใหญ่เข่งใหญ่เนาะ และอันนี้ใส่เข่งเล็กแต่ดินมันอากาศคงจะร้อนไปอ่ะ อร่อยอยู่ รสชาติจะเปรี้ยวนำนะ เปรี้ยวนำ อร่อย กินแล้วเดี๋ยวเอาเม็ดเพาะไว้ตรงนี้เนี่ย กินทีไรก็ไม่ค่อยได้เพาะสักที เอาเม็ดไอ้ทิ้งกลืนหมด เพาะบอนสีไว้หลังบ้าน สวยงามไหม